สวัสดีครับผมวันนี้มารับออมเล็ตนะครับดูฟ้าครับมืดเลยครับฝนตกแล้วนะครับผมตอนนี้ โอ้ยไม่รู้จะกลับบ้านได้หรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวเราไปติดตามกันนะครับ สวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บ วันนี้เราอยู่กับช่อง
KAIJIAW FILM
วันนี้นะครับผมออมเล็ตติดฝนอยู่ในโรงเรียนนะครับโอ้พายุเข้านะทุกคน ไปไหนไม่ได้เลยนะครับผม ออมเล็ตแล้วอย่างนี้เราจะกลับบ้านกันได้ไหมอ่ะ
ออมเล็ตมี
มีอะไรครับ
มีเสื้อกันฝน
มีเสื้อกันฝนเหรอไหน น้องเฌอเบ็ทมีหรือเปล่า
นี่ไงของเฌอเบ็ท
นี่นะครับโอ้ โอเคใส่กันเป็นไหม
เป็นค่ะ
ไหนออมเล็ตใส่โชว์เพื่อนๆสิครับ ว้าวชุดกันฝนน้องเฌอเบ็ทสีอะไรครับเนี่ย น้องเฌอเบ็ทใส่ชุดกันฝนสีอะไรครับ
สีม่วง ออมเล็ตจะเก็บไว้ใช้ต่อ
สีม่วงนะโอเค
จะเก็บไว้ใช้ต่อ
โอเค อ่าพี่ออมเล็ตไหนใส่ใส่โชว์สิเคยใส่หรือเปล่า
ไม่เคยอันนี้อัน
ใส่เป็นหรือเปล่า
ใส่เป็นค่ะ
<laughs> น้องเฌอเบ็ทตัวมันเริ่มเลย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่ออมเล็ตใส่ให้นะโอเคไหม บ๊ายบายเพื่อนๆนะครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ น้องเฌอเบ็ทระวังขาดนะเดี๋ยวรอหนูรอก่อน ดูพี่ออมเล็ตดิ
หนูเกือบจะทำได้ ทำได้ทำได้แล้ว
นี่นี่พี่ออมเล็ตดูพี่ออมเล็ตได้แล้ว
ได้แล้ว
ไม่ใช่ใส่ไม่ถูกอย่างนี้ อ่า เอ๊มันตัวใหญ่จังเลย ถูกหรือเปล่าเนี่ยออมเล็ตอ่ะใส่ให้น้องใส่ให้น้องหน่อย เดี๋ยวค่อยมาเชือกใส่ให้น้องกันครับ ตัวเบอเริ่มเลยน้องเฌอเบ็ทจะใส่ได้เหรอ ฮะ
ของ
ลากลากพื้นแน่เลยเอาว่านะ
ของเฌอเบ็ท
<laughs> ตายแน่ครับ ให้ใส่กันเองตายแน่ เฮ้ยใส่ได้ด้วยอ่ะ ออมเล็ตเดี๋ยวค่อยมาเชือกครับสวมแขนให้น้องก่อน โอ้ยสงสารน้องเลย ไหนเฌอเบ็ทหันมาให้อาโอดูสิ นี่นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปขึ้นรถนะเดี๋ยวเอาไปดูฝนก่อนนะว่าหยุดหรือยัง
ยังไม่หยุด
เฌอเบ็ทหนูอยู่ในร่มก่อนหนูอย่าเพิ่งเดินออกไปครับ โอ้ยยังตกอยู่นะไปปล่อยนะครับผมแต่ก็ไม่แรงเท่าเมื่อกี้เลยนะไปดูน้องเฌอเบ็ทสิ โอ้ลากพื้นเลย ไปไปหาพี่ออมเล็ตเร็วพี่ออมเล็ตครับ เราพร้อมที่จะกลับบ้านกันหรือยัง
พร้อมแล้วค่ะ
น้องเฌอเบ็ทครับเราพร้อมจะกลับกันหรือยัง
ออมเล็ตต้องทำอย่างนี้เพราะว่าออมเล็ตใส่ชุดลูกเสือพร้อมแล้ว
โอเคครับผมเดี๋ยวพาไปก่อนนะครับ เอาแล้วครับทุกคนเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดนะครับนี่อาโอกำลังมัดให้เชือกให้น้องเฌอเบ็ทอยู่นะพี่ออมเล็ตทำเองครับขาดเรียบร้อยครับเพราะเพราะว่าไม่ยอมรอโอนะเนี่ยก็ใส่แบบหลุดๆแบบนี้ไปนะครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับสวัสดีครับนี่ครับผมเพื่อนเพื่อนเพื่อนน้องเฌอเบ็ทนะ สวัสดีครับ ไปออมเล็ตเรากลับกัน ออมเล็ตเฌอเบ็ท
ฮะ
ก่อนเราจะไปขึ้นรถอ่ะดูเบาะสิเราเปียกอ่ะใครจะอาสาเช็ดให้อาโอ
ออมเล็ต
ออมเล็ตอาสาเช็ดให้ใช่ไหมนี่ครับผมมี เอฟ ซี ด้วยนะครับ ออมเล็ตเช็ดเร็ว โอ้ยจะได้ไม่นั่งก้นเปียกนะเช็ดแค่เบาะก็พอแล้วครับ
ก็เวลาออมเล็ตชอบพิงอ่ะ
อ๋อชอบพิงใช่ไหมเออออมเล็ตฉลาดมากเลยนะออมเล็ตชอบพิงแต่ออมเล็ตอะมีเสื้อกันฝนอยู่ไม่เปียกหรอก <laughs> ไปนี่นะครับผม
โอเค
โอเคอ่ะเก็บใส่เบาะเก็บใส่เบาะ
เบาะก็เปียก
เบาะก็เปียกนะครับเราพร้อมจะกลับกันหรือยังครับ
กลับแล้วค่ะ
วันนี้มันทุลักทุเลไหม
ทุลักทุเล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 มากมากมาก
น้องเฌอเบ็ท นี่นะครับผมแล้วเราก็กลับมาถึงบ้านอย่างปลอดภัยแล้วนะครับผมทุกคนดีใจไหมเอ่ย
ดีใจค่ะโอ้ดีใจเป็นอะไรรู้ไหม
ดี
จับจับ
เป็นพุงเหรอ ออมเล็ตพุงโตนะครับผม
ไม่ใช่มันเป็นอันนี้
เฌอเบ็ทครับ
ฮะ
วันนี้ วันนี้ลอง อธิบายความรู้สึกวันนี้สิ ไม่คุยกับน้องเฌอเบ็ทแล้วน้องเฌอเบ็ทไม่
อาโอ
ไม่รู้เรื่องเลยดูไม่คุยแล้ว ออมเล็ตครับ
อา
อธิบายความรู้สึกวันนี้สิ
วันนี้
ของการกลับบ้านวันนี้
ตอนตอน ตอนตอนที่ออกมาจากโรงเรียนอะตอนที่ยังไม่ยังไม่เห็นอะโออะออมเล็ตเห็นฝนตกแล้วแล้วพอยังไม่พอไม่ยังไม่ได้ใส่อันเนี้ยเห็นฝนตกมากเลยแล้วพอไปใส่ปุ๊บฝนอยู่
ฝนหยุด <laughs> ก็คือตอนก่อนจะใส่นะครับฝนตกนะตกหนักแบบหนักมากเลยพอใส่เสื้อกันฝนเสร็จแล้วเป็นไงครับ
บุ้ม
ฝนหยุดเลยใช่ไหมแล้วออมเล็ตก็นี่อาโอต้องมัดให้นะครับเพราะออมเล็ตไปดึงขาดนะครับทำไมมัดเป็นปมให้ส่วนน้องเฌอเบ็ทไหนครับหันมาให้อาโอดูหน่อยสิครับ นี่น้องเฌอเบ็ทเขาก็ น่ารักมากเลยครับแต่ว่าตัวนี้ ใหญ่มากนะใหญ่เกินตัวเลยนะครับผมออมเล็ต
คะ
วันนี้
หัวจู
วันนี้
ฮะ
วันนี้
อะไรคะ
เราไปเล่นน้ำฝนกันดีกว่า เฌอเบ็ทไปเล่นน้ำฝนไหม
ไม่ยังไม่สบาย
เพราะ อุ้ยไม่สบายเหรอโอ้โหทำไม ออมเล็ตกับเฌอเบ็ทเขาฉลาดกันจังเลยเมื่อก่อนเอาเห็นฝนไม่ได้เลยนะออกไปวิ่งเล่นน้ำฝนตลอดเลยนะ
รู้ไหมอ้ำเดี๋ยวเคยไปวิ่งเล่นน้ำฝนด้วยตอนเราเด็กสี่ขวบเคยถ่ายคลิปไว้อะ
แล้วก็ป่วยไหม
ไม่ปวด
ไม่ป่วยเลยเหรอ
เพราะว่าใส่อันนี้อยู่ใส่หมวกกันน็อก
อ๋อใส่หมวกกันน็อกด้วยนะครับผมโอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้เอาต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมถ้าใครชอบก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด subscribe หรือว่ากดติดตาม ช่อง KAIJIAW FILM นะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายนะครับผม ขอตัวไปกินไข่ไก่ เค เอฟ ซี กับน้องเฌอเบ็ทเอ้ยออมเล็ตดีกว่าทิ้งน้องเฌอเบ็ทด้วยเนี่ย
ไข่ ไข่ เค เอฟ ซี เหรอ
ไก่อะโอพูดไม่ชัดละว่าไงคะ
เออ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 นี่เปลี่ยนจ้ะ
เปียกเลยใช่ไหม วันนี้น้องเฌอเบ็ทไม่คุยกับโอเลยอะ
อ้าว
หยอกหยอกบ๊ายบาย
บาย